หวัดดี หวัดดีอีก หวัดดี หวัดดี คอย หวัดดี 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 ยัง หวัดดีอีก หวัดดี เร็ว
โอ้
คอย
รำคาญเว้ย มันเฮ็ดแล้วก็บ่เซาเว้า
กิน
สอนแล้วย่านยาก